เฮ้ยเชี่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 ยไอ้สัส ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมเต้นะครับผมท่านผู้ชม วันนี้ก็มาถึงสักทีนะครับท่านผู้ชม มันก็คือวันที่เราจะได้ปรุงของหวานสักทีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมถึงเวลาของหวานสักทีนะครับปิดท้าย full course ขอตั้งชื่อว่าคอร์สได้ว่า คอร์สเอ่ออาหารแสนอร่อยของขุนเต้นะขุนขุนด้วยนะครับ เก็บชื่อเก็บชื่อว่าว่าไอ <laughs> ผู้ชม ท่านผู้ชมอยู่เกมเออลืมบอกชื่อเกมนะครับ โทใช่โทอะไรวะจำเกมแล้วนะ Toca Kitchen ปะ Kitchen สองปะจำไม่ได้ผู้ชมใช่ครับ วันนี้เราก็จะปรุงของหวานนะครับท่านผู้ชม ส่วนของหวานที่เราจะทำก็คือเกี่ยวกับผลไม้แน่นอนนะครับผู้ชมเพราะว่าเกมนี้ไม่น่ามี เออผม ผมกดผิดชิบหายละ กินไปพี่ <laughs> เอาเป็นเราจะทำของหวานนะครับก็คือขนม ขนมปังผลไม้รวมมิตรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเราจะทำเป็นขนมปังผลไม้ รวมมิตรท่านผู้ชมที่ก็ไม่รวมมิตรหรอกท่านผู้ชมประมาณสามผลนะครับ เดี๋ยวพวกอื่นก็ปล่อยก็เหลือไว้ผมเล่นแบบคลิปอื่นบ้างนะครับท่านผู้ชมแต่ใส่คลิปเดียวมันก็ชิบหายเลยครับ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือนั่นก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอ่อสับปะรดนะครับ สับปะรดแล้วก็ ส้มเหมือนกันนะ ก็อะไรท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่ะเอาไปเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวเออชม นี่ถือว่ารวมมิตรแล้วครับผู้ชมต่อไปก็คือการหั่นนั่นเองผู้ชมตามระเบียบเรานะครับเดี๋ยวต้อง หั่นให้เป็นลายลายเรื่อยเลยวะลายลายเฉียงปะ ปึ๊บเออตัดออกปึ๊บ เฮ้ยมึงมึงเฉียงเดี๋ยวเพื่อนมึงนอนเดี๋ยววะมึงจะลุกมาทำไม เออนี่เดี๋ยววะ ปึ๊บ ปึ๊บ หั่นไปเถอะ เราจะทนคนอย่างเธอแล้วนะ โอเคโอเคเออได้แล้วผู้ชม เออ โอเคไม่สวยเลยว่ะ <laughs> มันก็มีความสวยเลยบาโดโถ เอ้า ชมต่อไปแล้วก็เอา ส้มแล้วกันนะ ส้มนี้เราก็หั่นสวยๆนะครับ ปึ๊บเออ เขาให้หั่นแบบนี้ไหมว่าส้มนะช่างมันเถอะผู้ชมเราไม่มีหลักการอยู่แล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บไอ เออ เฮ้ยส้มส้มได้ผู้ชมส้มส้มสวยอยู่นะครับ เพราะส้มสวยนะครับส้มน่ารักส้มสวยนะครับ ต่อไปก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับผม ปึ๊บโอเคตัดเอออะไรวะ จะงอยมันหรอ <laughs> จะงอย ตัด จึ๊บแล้วก็เฉียงปึ๊บ จึ๊บเออปึ๊บเออสวยท่านผู้ชมได้อยู่ได้อยู่ มันทิ้งของอาหารมันกับของเล่นเลยวะท่านผู้ชม กูด่าตัวเองนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ต่อไปคือสับปะรดนะครับ สับปะรดต้องหั่นให้สวยนะครับปึ๊บ บางเฉียบโอ้ เฮ้ยเฉียบจะสวยแล้วลงทำไมเนี่ยเออเออท่านผู้ชม เออได้อยู่ว่ะท่านผู้ชมได้อยู่ได้อยู่ผมอยากให้มันมีระบบปอกเปลือกด้วยท่านผู้ชมมือผมไปโดน คือจะดีมากท่านผู้ชม มันจะได้ความสวยงามขึ้นนะครับ ต่อไปคือนมนมปังนี่เรา หั่นดีไหม นมปังนี่เราไม่หั่นแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเคผลไม้เราก็ได้แล้วต่อไปคือการ อบนมปังครับอบให้มันมีความอบกรอบขึ้นเอ้ยนายไม่ต้องออกเข้าไปในในนายออกมา เฮ้ยเชี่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 ยไอสัตว์ไอสัตว์เฮ้ยโอ้ย โอ้ยไม่อะไรวะเนี่ยผลไม้ตรู โอ้ย กวดจะเอาออกมาได้โถ ท่านผู้ชมต่อไปก็คือการอบขนมปังเพิ่มอีกท่านผู้ชมโอเคแล้วก็อบขนมปังไปนะครับผมโอเคครบแล้วโอ้โหหอมกลุ่นหอมกลุ่น หอมกลุ่นเลยทีเดียวนะครับต่อไปคือการ ต่อไปคือการจัดจัดจานเองครับผู้ชม เราจะเอาผลไม้ออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยๆจัดไปทีละส่วนนะครับผมตามผู้ชมต่อไปก็คือการจัดจานนะผู้ชมเดี๋ยวเราวางที่วัตถุดิบหลักคือขนมปังเฮ้ยพี่จะเพิ่งกินยังไม่เสร็จเลยครับ ต่อไปคือการ วางเออมันคืออะไรผมไม่รู้ยังเลยไอ้เขียวๆเนี่ยมันคืออะไรวะ เราต้องจัดให้มันสวยงามนะครับแล้วแล้วไหนคือความสวยงามวะเนี่ย <laughs> เจ้า ว้าวเดี๋ยวเราวางตรงนี้ผู้ชมวางให้มัน ไม่สวย <laughs> วางวางข้างบนนะ วางข้างบนไม่ได้แบบวางที่แค่จานได้ผู้ชมโอเค ได้อยู่ครับผู้ชมได้อยู่ ได้อยู่ที่ไหนเรามันไม่สวยเลยเนี่ย ตัวคือสตรอเบอรี่เราต้องวางให้มันเด่นนะครับสตรอเบอรี่นะครับ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เด้อตัวคือการ วางส้มนั่นเองผู้ชม ส้มสวยนะครับ แล้วก็วางโอ้ย เออแม่งวางไปเลยกันเนาะ เพลงดังไปเทิร์นบางสตรอเบอรี่แล้วนี่เพื่อนนายอย่าบังกันดิ โอเค ต่อไปคือการทำ ต่อไปเราจะไม่จบนะครับต่อไปคือการทำน้ำนะครับเราต้องมีน้ำด้วยนะครับ ก็เป็นน้ำลูกพีช น้ำลูกพีชนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แล้วว่าผมว่าน้ำลูกพีชกับ ให้มีความหอมของสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ไปปั่นเลยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บเอ้ลูกพีชด้วย เออปั่น ปึ๊บ ว้าวนี่มันน้ำลูกพีชสตรอเบอรี่กันหรือใส่น้ำหน่อยเออโอเคเสร็จแล้วว้าวเมนูปิดท้ายของ คอร์สนี้นะครับท่านผู้ชมไงพี่อร่อยไหม สุดยอดไปเลยใช่ไหมพี่ <laughs> เฮ้ยต่อไปคือการขนมปังผมหายไปไหนวะเอ้า ขนมปังผมหาย อะไรวะ ขนมปังหายซะงั้นโอเค อบใหม่แล้วกันปึ๊บเอออ่ะโอเค เออวางแม่งอย่างนี้กันชมเสร็จแล้วนะครับเสร็จอีกครั้งนะครับขนมปังของเรานะครับผู้ชมงั้นก็เริ่มการชิมกันเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาขนมปังไว้ก่อน เดี๋ยวเราชิมส้มก่อนนะครับปึ๊บ ปึ๊บ อร่อยโอ้โหรสเด็ดนะครับ สับปะรด โอ้โหอร่อยทีเดียวนะครับเหมือนว่าเมนูนี้เราจะประสบความสำเร็จนะครับผู้ชมเราก็กินไป เราคือสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับ เอาไม่อร่อยซะงั้นอะไรวะไม่อร่อยพี่สตรอเบอรี่จะอร่อย เอาไม่อร่อยซะงั้นโอเคต่อไปคืออาหารจานหลักของเราคือนมปังเอาเดี๋ยว ไม่ยอมเป็นของเล่นเลยวะไป โอ้ยดูน่าจะอร่อยมากนะผู้ชมพี่แกดูชอบมากนะครับชมชมสนิทผมสำเร็จแล้วนะครับต่อไปน้ำพี่เอา อร่อยนะครับผู้ชมคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ครับคลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมคือ อาจจะดูเบลอๆหน่อยครับผู้ชมโอ้ยเบลอมากครับตอนนี้ ยังไงก็เจอคลิปหน้าท่านผู้ชมงั้นก็สวัสดีครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วยก็เจอกันไหมครับ